ข่าวดีถึงพี่น้องชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ ผลิตภัณฑ์ดีไฟว์อมิโนสาหร่ายเขียวชนิดน้ำ สูตรเข้มข้น ได้เปิดตัวออกมาแล้ว ดีไฟว์อมิโนสาหร่ายเขียวชนิดน้ำ สูตรเข้มข้นสำหรับบำรุงต้นพืช เหมาะกับการใช้บำรุงต้นพืชทุกชนิด ทั้งพืชไร่และนาข้าว ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ยืนต้น และสวนผลไม้ทุกชนิด รวมถึงพืชผักสวนครัว พืชตระกูลถั่ว ทุกชนิด ช่วยให้พืชโตเร็ว แข็งแรง ทนต่อทุกสภาพอากาศ ช่วยให้พืชแตกตา ขยายกิ่งก้าน ติดดอกออกผลได้เต็มที่ ทำให้ขั้วดอกเหนียวไม่ร่วงหล่นง่าย ช่วยเพิ่มแป้ง เพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำหนักให้กับผลผลิต พิชิตความอุดมสมบูรณ์ของต้นพืช เพิ่มผลผลิตด้วยดีไฟว์อมิโนสาหร่ายเขียวชนิดน้ำ ปลอดภัย ไม่มีสารพิษตกค้าง ไม่ใช่สารเคมี จัดจำหน่ายโดยเกษตรฟ้าไทย มีจำหน่ายแล้วกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร 093 286 4565 099 212 0418 ผลิตภัณฑ์ดีไฟว์อมิโนสาหร่ายเขียวชนิดน้ำ จัดจำหน่ายโดยเกษตรฟ้าไทย เคียงข้างอยู่คู่เกษตรกรไทย